สวัสดีครับ สวัสดีครับผมธงชัย ชาแนล ครับผมมามาส่ายข้าวกันครับ นะครับ นึ่งข้าวเรียบร้อยครับผม ส่ายข้าว ส่ายข้าวแบบโบราณครับ นะครับใส่โบมนะครับ กล่องข้าวก็จะมีผ้าครับมีผ้าขาว เพื่อจะดูดความชื้นเนาะครับเนาะดูดความชื้นบ่ให้ข้าวเมียกนะครับ ข้าวเมียก นี่คือไม้ค้อนด้ามครับเอิ้นไม้ค้อนด้าม กล่องนี้บ่มีผ้ารองครับ ข้าวติดมือครับ สามกล่อง มื้อนี้นึ่งประมาณสี่กล่องครับ ครับ ใส่หนึ่งกล่อง ปั๊บ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ